ไปหาหมอก็ไม่หาย ใช้ตัวนี้ก็ไม่หาย ใช้ครีม TikTok ก็ไม่หาย ใช้อีตัวนั้นที่ว่าดีก็ไม่หาย ไม่มีอะไรหายเลย จนกระทั่งมาเจอเจ้า น้องตรงนี้แหละครับ Dragon Blood คือสยบทุกอย่าง 안녕 ครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง My Daepeet นะครับก็วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะมา review บอกต่อ skincare ดีๆ ที่ไม่แพงแล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆ ก็จะเป็นเจ้าตัวน้องตรงนี้เลย Dragon Blood Acne Scar Gel ตัวนี้เลยนะครับผม คือขอเท้าความก่อนนะครับทุกคนส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มีสิวมาค่อนข้างเยอะ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาไม่นานนี้เอง คืออยู่ๆสิวบนหน้าผากผมอะมันก็ขึ้นเห่อะมาแบบจากไหนไม่รู้แต่คาดว่าน่าจะแพ้ครีมอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้ว่าแพ้ครีมตัวไหน แล้วทีเนี้ยเราก็ทำการแบบรักษาแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าหดหู่กับใจมากว่าเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะหายวะแบบไปหาหมอก็ไม่หาย ใช้ตัวนี้ก็ไม่หาย ใช้ครีม TikTok ก็ไม่หาย ใช้อีตัวนั้นที่ว่าดีก็ไม่หาย ไม่มีอะไรหายเลยเป็นสิวหนักเนี่ยคือมันเป็นช่วงตอนเดือนกุมภาพันธ์นี่เดี๋ยว insert รูปให้ดูเลย ปึ้ง เนี่ยคือสภาพหน้าผากผมว่าไม่รู้มัน what happened เกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง อลังการงานสร้างได้ขนาดทั้งไปเจอเจ้าตัวน้อง Dragon Blood Acne Scar Gel ที่เขาเคลมว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเกิดมาเพื่อ รักษารอยสิวสมานแผลจากรอยสิวแบบแผลเป็นรอยดำรอยแดงโดยเฉพาะและเคลมว่าหายไวโอเคมาครับ ต่อไปเราจะพาไปเยี่ยมรับชมเจ้าน้องสรรพคุณของเจ้าตัวน้อง Dragon Blood Scar Gel กันนะครับว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ยที่เขาถึงเคลมว่าเฮ้ยรอยสิวเนี่ยมันหายรวดเร็วทันใจ เจ้าตัวส่วนผสมพระเอกของเราอย่างเจ้าตัวทาสปีนะครับที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อและลดการอักเสบและช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะครับเหมาะมากกับคนที่เป็นสิวและมีรอยแผลเป็นแถมยังช่วยเรื่องความชุ่มชื้น การอักเสบและการฟื้นฟูแล้วก็รอยแผลเป็นจากสิวเป็นหลักนะครับตัว Dragon Blood นะครับยังผ่านการทดสอบการแพ้เนี่ยยิ่งเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอีกด้วยนะครับคือโคตรจะดีคีเซอร์เวอร์ และส่วนตัวผมใช้เนี่ยมันก็เห็นผลจริงๆทุกคนเนี่ย คือผมใช้อ่ะมา2ซองแล้วนะอันเนี้ยซองแรกอันเนี้ยซองที่2มันเห็นผลดีจริงๆแต่ถ้าจะใช้เยอะขนาดเนี้ยผมว่าซื้อเป็นหลอดดีกว่าถ้าจะคุ้มกว่านะจริงๆอย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวจะเปิดหน้าผากให้ดูนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาก ปัจจุบันของเราวันนี้เลยนะครับ คือมันก็จะมีรอยสิวอยู่บ้างแล้วก็มีสิวอุดตันเล็กน้อยคือก็มีขึ้นบ้างประปรายครับแต่ว่าไม่ขึ้นเยอะแบบเท่าเมื่อก่อนแล้วไปแต่ส่วนตัวผมว่าการที่สิวขึ้นอ่ะมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ถ้ามันขึ้นเยอะเกินอ่ะอันนี้ไม่ปกติแล้ว อันนี้คือโอ้โหไม่ไหวนะจะขึ้นเยอะไปไหนชีวิตคือหดหู่เหลือเกินมาครับสรุปสุดท้ายของคลิปวันนี้นะครับก็คือคนที่เป็นสิวนะครับผมอยากจะมาแนะนำเจ้าตัว Dragon Blood ตรงนี้อีกทีมากๆเพราะว่า มันเหมาะกับคนเป็นสิวอย่างเราเราจริงๆ น้องจางไวมาก อันนี้การันตี100%เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายผิวมันอย่างเงี้ยใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็หาซื้อไม่ยาก ส่วนตัวผมเนี่ยซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับในราคาซองละ 59 บาทในปริมาณ 7 กรัมนั่นเอง โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็อยากจะมาแนะนำ skincare ดีๆ ที่ถูกและดีแล้วก็หาซื้อได้ง่ายแบบนี้นะครับสำหรับคนเป็นสิว ใครที่อยากลองหรือที่ชอบหรือว่าแบบเฮ้ยมาใช้แล้วมันเห็นผลจริงก็สามารถมา review บอกต่อกันได้นะครับ ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาตำกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ อย่าลืมมาตำกันนะหายไวจริง